สวัสดีครับนะ วันนี้ก็เอาคลิปนะครับเกี่ยวกับการฝึกการสาธิตนะครับ จากการฝึกเมื่อคืนก่อนนะครับ มาให้ดูกัน เพราะว่านักเรียนกลุ่มนี้เนี่ย นะครับไม่ค่อยได้ว่างนะครับ มาฝึกกันสักเท่าไหร่นะปกตินักเรียนกลุ่มนี้ก็จะมาฝึกกันทุกคืนวันพุธนะครับ คืนนั้นเนี่ยก็เลิกกันประมาณ ห้าทุ่มนะก็ฝึกทั้งมือเปล่าทั้งการใช้อาวุธนะครับ อย่างเช่นดิ้วแล้วก็มีดนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับเอาคลิปนะครับการสาธิตเกี่ยวกับเรื่องการตัดการเฉือนนะครับการใช้อาวุธมีดนะครับในลักษณะของการตั้งรับ นะครับซึ่งจะเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่มีทักษะความเป็นมืออาชีพ และไม่ต้องการให้เกมมันยืดเยื้อนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูว่าการใช้อาวุธมีดในลักษณะของสไตล์ของ เอ็น ซี Thailand ที่ครูดุลนะครับนิยมใช้กันเนี่ยเป็นยังไงนะครับเอาละไปดูกันเลย
ลืมไปเมื่อกี้มีเรื่องของอาวุธ ข้างนู้นบ้าง ข้อศอก โดน อาวุธ ขึ้นมาปัก ข้างในทีต่ำๆใช่ นี่แหละแม่ เป็นต้น เมื่อกี้มันจะอยู่สเต็ปนี้ อยู่เขายกขึ้นมาเรายกขึ้น control
จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง NAKZOOH ของเรานะครับถ้าหากว่าต้องการให้ทาง เอ็น ซี Thailand หรือทีมงาน nakzooh ดอท คอม ของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง NAKZOOH ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ